แต่องค์แรกที่เราไหว้ก็คือองค์ original ที่ตั้งแต่เริ่มต้น
ถอด รองเท้าดีกว่า ปักเกะจริงเหรอ เทียงเอียงเอียงจุยเหมียงเมียงปักเอียงจีเทียงเอียงจีเทียงเทียงดูเชียงเทียงเหงียงอือห้องเทียงกิมกิมเทียงจีกวางเทียงจีเปากิมทัวเหงียกวางเดียวงอลุยสิงเปียวหูแกเป็นหลักเต็งเหนียงยิ่งจุยจ่ออยู่ปอจ่อจิงกุ้งอัวเอาเทียนปอป่วยกิมกูกังจ่อเจงกลางหงเทียงตกเทียงป่วยเชียงอี้เชียงเชียงเล่นเทียงเชียง เห็งแกงหกก่อเจ็ดชกเทียงเนี้ยเชียวอิอีอุย เป็นมาซ้ำกุยอย่างเทียงตีเทียม 这个一对要啊，因为接接有落来，你得是讲话，你来做接接，哦，要当不行，ไปไปไปเนี่ย ไม่ทำไม่ทำ ไปวนไม่ไม่ ไปวนดูกระถางกำยานก็ได้
วนกระถางเหรอ นี่ไง เหลือให้เค้กเติมด้วยน้อยเติมแล้ว
แล้วเทียนยังไม่จุดเลยพูดจุดเดี๋ยวจุดด้านนอกนะ ข้างนอก ไปวนข้างนอกนะ
นี่จุดให้ฉันเหรอจ๊ะ หรือหรือกากิจุดจ๊ะ 起来，起来。
他要捐多少钱以上的才可以。
อืม
捐多少钱以上？
伊在街坊啊，
啊，
伊บอกว่าร้อยหนึ่งก็ได้
ร้อยหยวนก็ได้
อันนี้คือทำอะไร
อาแจ้เทียมบุงไอเมียโบป่วยหิม
哦，鬼หิมะ
ได้โก จิกแปะ ช่วงแกเทง โกไก่ป่วยซายไก่กิม ช่วงแกเทง
好。
ทั้งบ้านทั้งครอบครัว
เฮง
เฮงเฮง เราเด็ก ไหน
นั่นไงลูกกระถาง
ไหน
นี่ไง
ปอหอปอหอ ปอหอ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  ไปฝั่งนู้น ไม่ ต้องเข้าตรงตรงนี้
นี่กระถางตรงนี้เราวนอย่าง
วนแล้ว
วนหรือเปล่า
วน นี่คือ
มีเก็บคุกเหรออะไร
เออไม่เป็นไรเลยไม่ถึงอะตรงนี้ก็ได้ ปอปอปอหอ ปอหอพอหอ平安有余ปอหอปอหอ平安有余เค้กเสร็จหรือยัง เค้กไปเติมน้ำมันไปลูก เค้ก นะ
ตัวใครตัวมันก่อน
ไม่ยากว่ะลำบาก เค้กไปเติมน้ำมันยัง จุดธูปน้อยๆเอาธูปไปจุดข้างนอกด้วย เจียงเหลียงเอี้ยงจุยเหม่งเมี่ยงปักเทียงจุยเจียงเหลงจิงบูซิงจีเหงือกรูวังเชียงกิมกิมไควจีงวงเทียงจีเผากิมตัวเหงกกวงเยาวงอรุยซิงเกียวหูกาเป็นหลักเป็นเน็กนิ่งซุยจ่ออยู่ปะจั่วเจงกุ้งอ่อเอาเจงปะกวยกิมกูกังจ่อเชงกังหงเชงตงเทียนป่วยเชียงอุ้ยเหียงเซงเล้งทงซื้อให้เสียชื่อผงเฮงเฮงเกงหกเกาะเจะชกเจงเลี้ยงเหียซิ้วไว้ทางนี้กิมอีอูอีฮงหูเจียวจีเซาเราเจียงเยาเฮงเฮียงซัมปุยจิวไป เจียงเจียงเจียงจีเจียเมงหกห้องใจซื้อจาง อีตือเอียวมอเจียมจุยกิบกิบอยู่ลูกเหลงพอหอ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  ไปจุดธูปข้างนอกด้วยแล้ว เขา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรเฮียมาด้วยกันเฮียเล่นกำลังเองนะ
เอาไปไปเติมน้ำมันกันข้างนอกเติมให้หมดเลย
ก็ไปจุดธูปลูกจุดธูปจุดเทียน เติมที่ไหน
ข้างนอกตะเกียงนอกเลยข้างนอกข้างนอก
จุดเทียน
ข้างนอกเลย
เอออยู่นี่กำลังไหว้อยู่กำลังไหว้อยู่
เติมตรงนี้ไปจุดธูปด้านนอกเลยลูก จุด จุดฝั่งนู้นด้วยจุดตรงกลางด้วย
ถือได้ได้คนละชุดเลยทีนี้
ก็ไม่เป็นไรเออก็เดี๋ยวลงมาข้างนอกจุดเอา
เอาแล้วนี่จุดไหนเนี่ยตรงใหญ่จุดข้างนอกเหรอ
ข้างนอกเลยจุดให้หมดเลยอย่างนี้
ไม่อันใหญ่เนี่ย
ก็จุดข้างนอกให้หมดแล้วแหละเพราะจุดข้างในจุดไม่ได้ ไม่เป็นไรจุดให้หมดแล้ว
ข้างบน
จุดข้างนอกเองแล้วเดี๋ยวจุดเลย มันมีเทียนคู่หนึ่งด้วย
เออแล้วอันนั้น
ก็ไม่เป็นไรก็จุดให้หมดเนี่ยจุด
ไม่เห็นใครจุดด้วยเหรอ
ก็กมลก็จุดแล้ว
เออ
เทียนมีหมดยังเทียน
หมดแล้วธูป ธูปใหญ่ อ่ะเดี๋ยวนะจะจุดให้เฮียป่ะ เค้กเค้กจุดเทียนหน่อยเค้ก เค้กจุดเทียนมาจุดธูป เค้กจุดจุดเค้ก จุดเออจุดอะไรของเราไม่ไม่จุด จุดจุด เออ
มันงั้น
ข้างบนใช่ไหมเออจุดจากข้างบนลงมาเลย ไม่ไม่จุดไม่จุดต่อของเขา
จุดให้หมดเลย
เข้าใจเข้าใจ
เออ
ถังขยะใช่ไหม
มันต้องไปจุดข้างข้างบนเลยกันไม่น้อยไปจุดข้างบนเลยก็ได้อันเล็กอันใหญ่
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อันนี้ไม่เอาก็ทิ้ง
ไม่มีข้างบนไม่มีจุด
ไม่ใช่จุดที่ลงมาข้างล่าง
มีเหรอ
นี่ไงเทียนธูปตรงนี้เนี่ย
เออ เดี๋ยวเค้กเอาไฟมาก่อน